ตรวจฟันอ่ะมีอะไรบ้าง แกะสิ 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 แกะยังไงคะ แกะ
นิ่งยังเลยลูก
อืม
ฮะ
มันอื้อเลยวะกลิ่นเหรอวะ
เพิ่งตื่น
ไม่อื้อใช่ไหมเมื่อกี้
เออที่ไหนไว้ก็เคาะเปลี่ยนไปหน่อย
item ใหม
อืมดู
เอ๊ะยายเล่นด้วยเด้อ
่ ตื่นมาก็ได้ item ใหม
มั่นเป็นยังไงเนี่ย
แม่ซื้อให้มันต้องติดสติกเกอร์หรอแม่
เออ ใช่เลย
ให้นั้นติดก่อน
เดี๋ยวติดก่อน เดี๋ยวให้พ่อติดให้ก่อนอันนี้
โดนอื่นก่อนลูกโดนอื่นก่อน
เดี๋ยวอื่นก่อน เอาใหม่ก่อนอันนี้ ให้ยายติดไว้อะ เอานี่ชุดตรวจคุณหมอดีกว่า Frozen อ่ะลูกอ่ะ อันนั้นเก็บไว้ก่อนไว้ไว้
ไอ้ยะไอ้ยะ ยัง ยังสนใจสติกเกอร์
เองเองอ่ะอ่ะไป อ่ะขอยายขอยายไปยาย
เอ้ย ไม่มีหรอกลูกไม่มีหรอกเก็บเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เอาอ่ะเอาอ่ะมาชุดคุณหมอสิดูชุดคุณหมอ
นี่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 ดูดูดูแม่ย่าเลย
หมอเดี๋ยวได้ยายหน่อยหมอมีกรรไกรตัดด้วย
เออมีกันไกร
โอ
นั่นน่ะ
ด้วย
เอ๊ะตัดเอ๊ะเอ๊ะกรรไกร
้
อืม
ตัดอ่ะตัดกรรไกรตัดนะตัดนะเย้ไหนหมอตรวจดูหน่อยสิ
item ใหม่กับคนเพิ่งตื่น
ไหนหมอตรวจดูฟันหน่อยสิ
เอ้ยมีวัดไข้ด้วยเอาวัดไข้สิจิ๊ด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 
เย้ <laughs> จักรแล
ไหนเห็นจะจำได้ไหมหมอเขาตรวจยังไง
เออ